ไม่คิดว่าจะเบาเลยจ้า แรงมาก ดูแบบมาแบบกระทันหันไม่มีเค้าว่าจะตกเลย มาถึงห้องพอดี โอ้ เทวดาช่วยจริงๆค่ะ ตกหนักจริงๆอ่ะ แรงมาก ดูจักรยานเตา คงเละแล้วล่ะจ้างานนี้ น้ำก็รั่ว ไม่รู้เจ้าของบ้านจะรู้ไหมเนี่ย ระเบียงน้ำรั่วหมดเลยจ้า ดูของเอามารวมกันรกมากเลยค่ะ ดูมีร่มด้วย รั่วหมดแล้ว ห้องก็อยู่ไม่ได้แล้วจ้า รั่ว รั่วจ้า รั่ว ตกแรงมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย ตกแรงกระทันหันมากๆเลย